สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็ ลุงป้ากับทีมยูทูปเบอร์กำลังเตรียมตัวจะออกเดินทางแล้วนะคะ
เชือกแดงแบบนี้ของเราที่ ขนไอ้ผ้าห่มอะตอนนี้มันอยู่ไหนเป็นม้วนๆอะเยอะๆ
ม้วนอยู่ในร้านมี
เขาขอมาด้วยไปทำราวตากผ้า
นะ
เขาขอมาด้วย ไปทำราวตากผ้าตอนนี้ไม่มีที่ตากผ้า
กำลังเก็บของใส่รถนะคะ
ก็เขียนระบุลงไปเขียนระบุลงไปเชือกไนล่อนเขียวแดงเนี่ยเขียว
เชือกไม่ได้
แล้วก็ไอ้ถุงดำนะอย่าลืม ที่เขาขอเมื่อวาน
ม้วนไหนแล้วนะ ประเด็นคือกลัวลืมนั่นแหละแล้วก็ที่สุรินทร์หาซื้อไม่ได้อีกตอนนี้หลายอย่าง
ใช่ใช่
ฝนตก
โน้ตโน้ตลงไปด้วยของที่จำเป็น
น้ำขัง
ไม่ต้องมัดสนิทหรอกลำไยอ่ะมันจะเน่า
ให้มัดแค่ได้หิ้วนะ
เออเพราะว่าเราจะเผยนะเพราะว่ามันมันร้อนนะลำไยน่ะ มันจะเน่ามันจะไม่ได้กินก่อน จริงๆต้องเจาะรูข้างๆเวลาเขาแพ็คถุงน้ำถุงน่ะ
เจาะนะ
เจาะต้องเจาะข้างๆเจาะเจาะเจาะ
เขามีเจาะ
เออถ้าเขาเจาะอยู่แล้วไม่เป็นไร
มีมีมีเนาะ
เออถ้าเจาะอยู่แล้วไม่เป็นไรนั่นแหละตัวระบายน้ำออกน่ะตัวคายน้ำจะไม่เสีย
ตรงนะปุ๊บ
เอา
ช่วยกันคนละไม้คนละมือเก็บของใส่รถนะคะ
เอาไอ้นั่นหน่อยมืด ถังน้ำแข็งเอาไว้ท้ายหมดแล้วติดกระจก
เอาเอาที่กระจก
ไม่ต้องไปเอาถังน้ำแข็งก่อน
เอองั้นก็เอาถุงยางไปท้ายเอา
อยู่ไหนถัง
ถังข้าง
เก็บของใส่รถเดินทางแล้ว
นู่นไม่ใช่เหรอ หอพระมีเปล่า ถังแล้วเขาเก็บไปหมดแล้วบอก ฮะ
ไปแล้ว
อ๋อก็เด็ดก็มาไปหมดแล้วบอก
ไปไปสังเกตได้
ของแอนก็เขายกไปแล้ว
เราเราไปก็ได้มั้ง
ของแอนก็ยกไปหมดแล้ว
เอาทำอยู่ไปสังเกต
ลำไยของไอ้ปลา
อันนี้ก็ของป้า
เอาไว้เอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเตรียมถุงด้วยเตรียมถุง
ไหน ของชาวบ้านมันมีรอยเจาะตรงไหน
ไม่มีนะ
เนี่ยใครจุด
ไว้หน้ารถ
เออ เสืออย่าลืมบริการให้บ่าวมืดด้วยนะ
เบาๆเด้อเบาๆเด้อมันแตก
เออเอาเยอะแยะ
เขาอยู่ในนั้นมีเมื่อคืน เอาเอาไปช่วยคนดีกว่า ตรงนี้เขาหิวมากกว่าเราอีก
เอา เขายกไป
เอาไปช่วยเขาดีกว่า
เอาถุง
งั้นถังน้ำแข็งเราไปซื้อที่ไหนวะ
ถ้าน้ำแข็งให้ดีอยู่ว่ามีมากของแม่ คือว่า
ที่เราไกลกว่าทางที่ตะวันมีไหม ค่อยว่า
แกงไปถือๆทางแกง
ฮะ
แกงกันได้ทางแกง
แพง มันก็มีเงินซื้ออยู่เขาก็ขอก็ต้องบอก
ก็กำลังขน ลำไยขึ้น รถนะคะ
ใบละพันเป็นพันมันบอก
แล้วก็จะมี
โอ้ยใบหน่อย
เออ
ถังน้ำแข็งด้วยนะคะเดี๋ยวต้องไปหาถังน้ำแข็ง
ไปพันน่ะ ใบสี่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 เด้
นะเพื่อที่จะใส่อาหารสด
เฮ้ยไปซื้อมาแล้ว
เขาถึงต้องมาเอาคืนในลุง
ถ้ากล่องโฟม
กองแพง
ไอ้เจดีแห้งครับ
กองโฟมยิ่งแพง
เอาไปใส่อย่าง
นะคะเราก็เอาขึ้นรถนะคะ
เอาไปใส่อย่าง
ของสด
ของสดกล่องโฟม
ลำไย
ประมาณ
ดีกว่า
ประมาณยี่สิบโลนะ
เพราะกล่องโฟมกล่องโฟมนะครับเราเรายกให้เขาเลย
เออ เรายกเออ
อยู่ในร้านมีป่ะในร้านเขียวมีป่ะ
เรายกให้เขาไปเลยไว้ในนั้นเลย
ในร้านเขียวมีหรอป่ะเอากุญแจเขาอยู่ไหนป่ะ
ใช่ลังหนึ่งเนี่ยที่ที่ยูโรมา
ได้เดี๋ยวเอามาให้
ด้วย
เอากล่องโฟมตัวไหนก็เอาขึ้นเอาขึ้นได้
แล้วก็เสื้อผ้าที่ออฟฟิศนะลุง
ฮะ
เสื้อผ้าที่ออฟฟิศ
เอา ไป ไปรับแค่ตรงนั้นไป เออไปรับแค่ตรงนั้นไป สบู่อะไร
ยังสบู่เลยค่ะยังมีสบู่อีกนะเห็นป้าบอกว่ายังมีสบู่ เดี๋ยวเราจะเอาออกมา
หลังรถ
บ่อนะนะ
ออฟฟิศออฟฟิศเสื้อที่ป้าเอาไปแจกอยู่ออฟฟิศ
ลุงก็เรียงของใส่รถอยู่นะคะ
ยาวอยู่นั่นแหละ
เตรียมตัวเดินทางนะคะ
อยู่ในออฟฟิศอีกกับกล่องน้อย
ของของใหม่ออฟฟิศไม่ใช่เหรออยู่ไหน
เออของใหม่อยู่ออฟฟิศ โอ้ย
ไปรับแค่ตรงนั้นไป เออไปรับแค่ตรงนั้นไป สบู่อะไร
ยังสบู่เลยค่ะยังมีสบู่อีกนะเห็นป้าบอก
หลังรถ
เปียกเลย
เอา
เอาเออเขายกไป
เอาไปช่วยเขาดีกว่า
นี่เอาถุง
น้ำถังน้ำแข็งเราไปซื้อที่ไหนวะ
ถ้าผมยังดีอยู่ว่ามีมาของแม่ ที่มาบัด
ที่เราไกลเลยวะทางพี่ตะวันมีไหม
เอ๊ะ ทางแข็งก็ไม่ได้ดีทางแข็ง
ฮะ
แข็งกันได้ทางแข็ง
แพง
แข็ง
จะมีเงินซื้ออยู่ว่าจะไปขอก็ต้องบอกกัน
ก็กำลังขน ลำไยขึ้น
หัว
รถนะคะ
ลำไยเต็มรถเลย
ใบละพันเป็นพัน
ก็มี
นะคะ
เฮ้ยไปหน่อย
เกิน
ถังน้ำแข็งด้วยนะคะเดี๋ยวต้องไปหาถังน้ำแข็ง
ไปพันน่ะ ไปสี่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 แหละ
นะเพื่อที่จะใส่อาหารสด
อ่อนเนาะ
เฮ้ยไปซื้อมาแล้ว
เขายิ่งแพง
เอาไปใส่อย่างเอาไปใส่อย่าง
นะคะเราก็เอาขึ้นรถนะคะ
ของสด
ของสดกล่องโฟม
ลำไย
ประมาณ
ดีกว่า
ประมาณยี่สิบโลนะ
เพราะกล่องโฟมกล่องโฟมนะครับเราเรายกให้เขาเลยไป
เออ เรายก เดี๋ยวเอามา
ไปไม่กี่บาทเอง
ใช่ค่ะ
ไปดูที่นั่นในใน
มันเก็บของสดได้ด้วยแล้วก็ยกให้เขาไปเลยไว้ในนั้นเลย
ในร้านเตี๋ยวมีปะ ในร้านเตี๋ยวมีหรอปะ
เก็บของสดได้ด้วยแล้วก็ยกให้เขาไปเลยไว้ในนั้นเลย
ในใน ในร้านเตี๋ยวมีปะ ในร้านเตี๋ยวมีหรอปะเอากุญแจเขาอยู่ไหนวะ
เสื้อผ้าที่ออฟฟิศนะลุง
ฮะ
เสื้อผ้าที่ออฟฟิศ
เอา
ย่างมาถากันเลยนานมากเลยย่างเขาเลยย่างมา
เตรียมตัวขนของขึ้นรถแล้วจะออกเดินทางแล้วนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวก็ออกเดินทางแล้ว ฝนก็ตกนะ อยู่ที่นี่ฝนก็ตกทั้งวันเหมือนกันนะคะ
เบิร์ด
ไม่รู้ฝนจะหยุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
เดี๋ยวไปหาสบู่ก่อน ที่มันมีอยู่ที่ไหนเท่าไหร่
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก็ได้จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ
อืมได้บาทละบัดนี้
เดินทางปลอดภัยทุกคนเด้อจ้า
แม่ปวดแขน โอเคนะทุกคนเราก็ลำเลียงเสร็จ
เดินทางปลอดภัยจ้า